กล้า ก็รู้ว่าวันพระมาอีกหน พอปืนเปรี้ยงแปลบไปในมณฑล ก็รู้ว่าประชาชนจะชิงชัย
ปรากฏการณ์ในเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2516 นั้น อุบัติขึ้นจากการสั่งสมความกดดันทางการเมืองการปกครองของไทย ที่อยู่ใต้ระบบเผด็จการมาเป็นเวลายาวนาน มีการยึดอำนาจ ปฏิวัติรัฐประหาร ครั้งแล้วครั้งเล่า ร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ แล้วฉีกทิ้งทำลาย อำนาจการเมืองการปกครองตกอยู่ในมือของคณาธิปไตยเพียงไม่กี่คน ทั้งนี้โดยอาศัยกลไกของรัฐ และข้าราชการทหาร ตำรวจ และพลเรือนเป็นเครื่องมือ เฉพาะช่วงเวลานับจากปีพุทธศักราช 2501 อำนาจคณาธิปไตยได้สืบทอดจากจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ สู่จอมพลถนอมกิติขจร และมีทีท่าจะสืบทอดไปยังจอมพลประภาสจารุเสถียร ยืดเยื้อมากว่าทศวรรษ โดยในช่วงหลังของระบอบถนอมประภาส บทบาทและอิทธิพลของพันเอกณรงค์กิติขจร ผู้เป็นทั้งบุตรของจอมพลถนอม และบุตรเขยของจอมพลประภาส ก็เริ่มปรากฏขึ้นอย่างเด่นชัด ในช่วงเวลาเดียวกันนี้ สังคมและการเมืองไทยก็ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง จากการเมืองของโลกในยุคสงครามเย็น ที่มีการแบ่งเป็นสองค่าย มีการเผชิญหน้ากันระหว่างสหรัฐอเมริกากับสหภาพโซเวียต มีการต่อต้านและปราบปรามคอมมิวนิสต์อย่างรุนแรง โดยเฉพาะในกรณีของสงครามอินโดจีน ประเทศไทยถูกดึงเข้าไปอยู่ในท่ามกลางความขัดแย้ง กลายเป็นฐานทัพของสหรัฐอเมริกาที่จะใช้ในการทิ้งระเบิดทางอากาศ โจมตีเวียดนาม กัมพูชา และลาวในสมัยที่บ้านเมืองขาดสิทธิเสรีภาพและการปกครองในระบอบประชาธิปไตย กระบวนการนิสิตนักศึกษาก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ ช้าๆ นักเรียนนิสิตนักศึกษาเริ่มตระหนักในบทบาทและศักยภาพของตน และเริ่มตั้งคำถามต่อสิ่งต่างๆรอบตัว รวมทั้งความเป็นปัญญาชนของตน ดังที่วิทยากรเชียงกูล นักศึกษาคนหนึ่งในสมัยนั้น ปรารภว่า
ฉันเยาว์ ฉันเขลา ฉันทึ่ง ฉันจึงมาหาความหมาย ฉันหวังเก็บอะไรไปมากมาย สุดท้ายให้กระดาษฉันแผ่นเดียว
นักเรียนนิสิตนักศึกษาในทศวรรษ 2510 เริ่มมีจิตสำนึกของตนเองในฐานะ เยาวชน คนหนุ่มสาว รุ่นใหม่ ที่มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมและเศรษฐกิจไทย คนรุ่นนี้เติบโตขึ้นมาในบรรยากาศของการพัฒนาเศรษฐกิจ แต่การพัฒนานั้นก็นำมาซึ่งปัญหามากมาย รวมทั้งช่องว่างระหว่างชนบทกับเมือง ระหว่างคนจนกับคนรวย ระหว่างภาคเกษตรกรรมกับภาคอุตสาหกรรม และด้วยจิตสำนึกดังกล่าว เยาวชน คนหนุ่มสาว รุ่นใหม่ ก็ได้ก้าวเข้ามามีบทบาทเพื่อสังคม อย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน เยาวชนคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ รวมตัวกันต่อต้าน ไผ่ขาว ไผ่เหลือง และไผ่เขียว พวกเขาเริ่มรวมตัวกันเป็นกลุ่มอิสระตามสถาบันการศึกษาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระดับมหาวิทยาลัย ระดับวิทยาลัยการศึกษาหรือวิทยาลัยครู เรื่อยไปจนถึงระดับมัธยมศึกษา และก็เกิดองค์กรที่ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลาง ในการประสานความคิดกิจกรรมของพวกเขา เช่น ศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย ศูนย์กลางนักเรียนแห่งประเทศไทย เป็นต้น ความตื่นตัวและความเคลื่อนไหวของเยาวชนคนหนุ่มสาว ดำเนินไปท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้าน ในระดับโลก การเมืองระหว่างประเทศเริ่มเปลี่ยนจากการเผชิญหน้าของสองค่าย กลายมาเป็นการเมืองสามเส้า สหรัฐอเมริกา สหภาพโซเวียต และจีน ส่วนการเมืองภายในของไทยก็ดูว่าจะก้าวไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยบ้าง กล่าวคือ มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับปีพุทธศักราช 2511 มีการเลือกตั้งทั่วไปเป็นครั้งแรกในรอบ10 กว่าปี ในปีพุทธศักราช 2512 นำมาซึ่งรัฐบาล อันมีจอมพลถนอมกิติขจรเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ในที่สุด ก็ปิดฉากลงอีก เมื่อจอมพลถนอมกิติขจรปฏิวัติตนเอง ในปีพุทธศักราช 2514 เมื่อถึงจุดนี้ พฤติกรรมของคณาธิปไตยถนอมประภาสณรงค์ ก็กลายเป็นสิ่งที่สังคมไทยไม่อาจยอมรับได้อีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการปิดกั้นเสรีภาพ ความไร้ประสิทธิภาพในการบริหารราชการ ความปั่นป่วนทางเศรษฐกิจ ข้าวยากหมากแพง ข้าวสารขึ้นราคา การใช้อภิสิทธิ์ การเล่นพรรคเล่นพวก ในบรรยากาศที่ไม่เป็นประชาธิปไตยนี้ ดูเหมือนจะมีเพียงพลังของนิสิตนักศึกษาเท่านั้น ที่สามารถเป็นหัวหอก เคลื่อนไหว คัดค้าน และผลักดันให้เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นได้ในบ้านเมือง ปีพุทธศักราช 2515 ศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย ซึ่งมีธีรยุทธ์บุญมี นิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นเลขาธิการ กลายเป็นศูนย์รวมของการแสดงออกซึ่งความไม่พอใจต่อสภาพทางเศรษฐกิจ การเมือง สังคมและวัฒนธรรม และความไม่พอใจต่อการผูกขาดของอำนาจเผด็จการคณาธิปไตย มีการเดินขบวนประท้วงสินค้าญี่ปุ่นในปลายปี 2515 ประณามการใช้อิทธิพลของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่เข้าไปล่าสัตว์ในเขตสงวนพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ คัดค้านการลบชื่อหรือขับไล่นักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหง 9 คนออก ในกลางปี 2516 ผลสุดท้าย เยาวชนคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ ก็ได้ข้อสรุปว่า หากปราศจากเสียซึ่งสิทธิเสรีภาพและการปกครองในระบอบประชาธิปไตย การแก้ไขปัญหาต่างๆของประเทศไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม ก็เป็นไปได้ยาก จากบทสรุปของการชุมนุมกรณีนักศึกษารามคำแหง 9 คน เมื่อวันที่ 21 22 มิถุนายน 2516 ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ก็นำมาซึ่งการเรียกร้องรัฐธรรมนูญ
เอาล่ะก็เป็นว่าพอ14ตุลาประชาธิปไตยเบ่งบาน6ตุลาก็หุบเลยครับเพราะว่าอะไรฮะยิงฮะเกิดเหตุการณ์เหมือนเนี่ยเหมือน ไอเหตุการณ์เมื่อ3ปีที่แล้วนะที่ราชประสงค์อ่ะการราชดำเนินเขาก็ทหารก็มายิงพวกที่ก้าวหน้าใช่ไหมครับคุณอยากจะก้าวหน้ามากนะก็เอากระสุนไปกินแล้วกันนะครับก็เกิดเหตุการณ์ไอ้ตรงนั้นกระสุนนี่ไม่ใช่กระสุนธรรมดานะครับมันมีรูปในเหตุการณ์ที่ธรรมศาสตร์6ตุลาใช้ปืนต่อสู้รถถังเลยนะครับยิงอ่ะบาซูก้าเขาเรียกปืนบาซูก้านะครับไม่รู้ว่าพวกเรารู้กันจักหรือเปล่าต้องแบกลำขนาดนี้ฮะเราแบกขึ้นไหลฮะยิง นะครับยิงตุ้ม เป็นปืนต่อสู้รถถังยิงเข้ามาในธรรมศาสตร์ นะครับหลังจากปราบปรามนักศึกษาไปได้แล้วเนี่ยนะครับก็ยุคสมัยก็เข้าสู่ยุคมืด อีกครั้งหนึ่ง กิจกรรมประชาธิปไตยในเมืองนี้ก็แทบทำไม่ได้นะครับพวกนักกิจกรรมหรือ activist นักหนังสือพิมพ์อะไรทั้งหลายก็ถูกไล่จับ กลับเข้าสู่ยุคมืดกันอีกครั้งหนึ่งนักศึกษาปัญญาชนอยู่บ้านไม่ได้เพราะถูกไล่จับไล่ฆ่านะครับ พวกนี้ก็สุดท้ายปุ๊บเนี่ยเกมการเมืองก็กลับเข้าสู่เกมต่อสู้ทางการทหาร คนหนุ่มสาวจำนวนไม่น้อยก็เข้าป่านะครับเข้าป่าไปเป็นแนวร่วมของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเอาว่ากันตามตรงแล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันก็มีการพูดกันอย่างนี้เขาก็พูดกันว่าพวกนักศึกษาเนี่ยมันไปติดเชื้อความคิดเรื่องคอมมิวนิสต์มีการจัดตั้งทางคอมมิวนิสต์อยู่แต่เอาก็จริงๆเนี่ย นักศึกษาในเวลานั้นเนี่ยมันเป็นยุคที่เขาเริ่มตั้งคำถามอ่ะมันก็น่าสงสัยระหว่างเขาบอกว่านักศึกษาจริงๆแล้วเป็นคอมมิวนิสต์หรือว่าเป็นเสรีนิยม คือมันตอนนั้นอาจจะมีคนอาจจะมองว่าพวกนี้เป็นคอมมิวนิสต์ใช่ไหมครับเริ่มติดเชื้อคอมมิวนิสต์แล้วเพราะมันมีการปฏิวัติคอมมิวนิสต์เนี่ยในแต่ละประเทศเนี่ยไหลมาตั้งแต่จีนไล่ลงมาแถว เนี่ย เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะครับก็อินโดจีนเนี่ยแถวอินโดจีนก็ลามกันเข้ามานะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็มองว่านักศึกษาเนี่ยมีความคิดแบบคอมมิวนิสต์แต่ว่าพอนักศึกษาเข้าป่าไปเป็นคอมมิวนิสต์ปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าพรรคคอมมิวนิสต์ก็แตกครับแต่ว่ามันมีเหตุผลในการแตกนะของพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยอยู่หลายเหตุผลแต่ว่ามีคนเขาพูดว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาคอมมิวนิสต์แตกเนี่ยก็คือเรื่องความขัดแย้งภายในขบวนของพรรคคอมมิวนิสต์เองโดยเฉพาะความขัดแย้งระหว่างพวก นักศึกษาปัญญาชนที่ไปใช้ชีวิตอยู่ในป่าเขา คนเหล่านี้เริ่มมีความคิดเริ่มแสดงออกให้เห็นชัดเจนว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้มีความศรัทธาในลัทธิคอมมิวนิสต์หรอกแต่ว่ามาเพราะว่ามันมีข้อจำกัดมันเกิดจากความโกรธแค้นแล้วก็ถูกการไล่ล่าไม่สามารถมีชีวิตอยู่ในเมืองอยู่ในบ้านได้ นะครับคนเหล่านี้ก็ต้อง รักษาชีวิตโดยการหนีเข้าป่ากันแล้วก็ไปจับปืนร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แต่ว่าเมื่อไปร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์อยู่ระยะหนึ่งก็พบว่าตัวเองนั้นเนี่ยมีแนวความคิดแบบเสรีนิยมคือ ชนชั้นกลางเนี่ยมันมีความคิดแบบเป็นเสรีนิยมอยู่แล้วโดยธรรมชาติของชนชั้นนะครับดังนั้นเนี่ยพวกนี้มันเริ่มไปตั้งคำถามก็อยู่ในพรรคคอมมิวนิสต์เขาบอกว่ามันวุ่นวายผมฟังรุ่นพี่เขาเล่าให้ฟังนะเขาบอกว่าช่วงเวลานั้นพวกนักศึกษาที่เข้าป่าไปนี่ไปตั้งคำถามกับสหายในป่าจนวุ่นวายไปหมดเลยครับนะครับมีการทดสอบแนวโต้เถียงกันทางทฤษฎีกันนะอันนั้นก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับแต่ว่าเพื่อจะบอกว่า แนวความคิดของนักศึกษาเนี่ยมาก็มีความคิดแบบเสรีนิยมนะครับแต่โอเคส่วนหนึ่งที่พรรคคอมมิวนิสต์แตกเนี่ยก็เนื่องจากการที่ จีนเนี่ยเริ่มประเทศไทยเริ่มมีความสัมพันธ์กับจีนใช่ไหม